เรื่องน่าทึ่งของผึ้ง ผึ้งต้องรวบรวมน้ำผึ้งจากดอกไม้ 2 ล้านดอกเพื่อสร้างน้ำผึ้งเพียง 400 มิลลิกรัม ผึ้งหนึ่งตัวจะต้องบินประมาณ 144,000 กิโลเมตร คิดเป็นระยะทางเทียบเท่าการเดินทางรอบโลก 3 ครั้ง เพื่อสร้างน้ำผึ้งเพียง 400 มิลลิกรัม ผึ้งสามารถบินได้เร็วประมาณ 24 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผึ้งมีสมองเป็นรูปวงรี และมีขนาดเท่ากับเม็ดงา แต่มีความสามารถในการเรียนรู้และจดจำสิ่งต่างๆ อย่างเช่นมันสามารถทำการคำนวณที่ซับซ้อนเกี่ยวกับระยะการเดินทาง และการหาอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผึ้งสื่อสารกับอีกฝ่ายด้วยการเต้นรำ อาณานิคมของผึ้งประกอบด้วยผึ้ง 20,000 ถึง 60,000 ตัว และราชินี 1 ตัว ผึ้งงานที่เก็บน้ำผึ้งจะเป็นตัวเมีย มีชีวิตอยู่ประมาณ 6 สัปดาห์ และต้องทำงานทุกอย่าง ราชินีผึ้งมีชีวิตอยู่ได้ถึง 5 ปี และทำหน้าที่เพียงแค่วางไข่ มันจะยุ่งที่สุดในช่วงฤดูร้อน ตอนที่ฝูงผึ้งต้องการเพิ่มความแข็งแกร่งให้ถึงที่สุด และต้องวางไข่ประมาณ 2,500 ฟองต่อวัน ผึ้งที่ตัวใหญ่กว่าผึ้งงานคือผึ้งตัวผู้ ซึ่งไม่มีเหล็กใน และไม่ต้องทำงาน มันมีหน้าที่ผสมพันธุ์กับราชินีผึ้งเท่านั้น น้ำผึ้งสามารถเก็บไว้ได้นานมาก มีนักสำรวจค้นพบเหยือกน้ำผึ้งในสุสานของชาวอียิปต์ที่มีอายุกว่า 2,000 ปี น้ำผึ้งนั้นยังไม่เสียและมีรสชาติอร่อย เสียงหึ่งหึ่งของผึ้งเป็นเสียงที่เกิดจากปีกของมันที่กระพือ 1,400 ครั้งต่อนาที อาณานิคมของผึ้งแต่ละแห่งจะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ เพื่อการระบุตัวตนของสมาชิก มีแต่ผึ้งงานเท่านั้นที่มีเหล็กใน และถ้ามันปล่อยเหล็กในออกไปพวกมันก็จะตาย จริงๆแล้วราชินีก็มีเหล็กใน แต่มันจะไม่ออกจากรัง เจ้าหมัดตัวน้อยแชมป์แห่งการกระโดด รู้หรือไม่ว่าหมัดเป็นสัตว์ที่อัศจรรย์และน่าพิศวงกว่าที่เราคิด หลายคนคิดว่าหมัดเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารังเกียจ นำมาซึ่งเชื้อโรคต่างๆ มันใช้ชีวิตด้วยการดูดเลือดสัตว์อื่น และเรามักจะพบหมัดได้ในสัตว์ประเภทหมาและแมว และบางครั้งก็พบได้ในคน แต่นอกจากพฤติกรรมและรูปลักษณ์ภายนอกของมันแล้ว หมัดมีความน่าทึ่งที่หลายๆคนยังไม่รู้ หมัดมีขนาดเล็กมาก มันมีขนาดแค่ประมาณ 1 มิลลิเมตรถึง 1 เซนติเมตร แต่สามารถกระโดดได้ไกลกว่าตัวเอง 30 เท่า และสามารถกระโดดได้สูงกว่าส่วนสูงของตัวมันเองถึง 150 เท่า ที่หมัดสามารถกระโดดได้สูงขนาดนี้ เพราะว่าในตัวมันมีสารที่ชื่อว่าเรซิลีน ซึ่งเจ้าเรซิลีนนี้เป็นสารประเภทโปรตีนชนิดยืดหยุ่นได้ มันให้ค่าความสามารถในการคืนตัวได้สูงถึง 98% และสามารถยืดตัวออกได้ถึง 3 เท่าของความยาวเดิมโดยไม่มีการฉีกขาด นี่จึงเป็นที่มาของแรงมหัศจรรย์ในการกระโดดได้ไกลและสูงของหมัดนั่นเอง มาลองจินตนาการดูว่าถ้าเรามีความสามารถในการกระโดดของหมัดจะเป็นอย่างไร สมมุติว่าคนที่นำมาเปรียบเทียบนั้นสูง 150 เซนติเมตร ถ้าเรากระโดดได้ไกลเท่ากับหมัด เราจะกระโดดได้ไกลกว่าความสูงของตัวเองถึง 30 เท่า เท่ากับ 4,500 เซนติเมตร หรือเท่ากับ 45 เมตร และถ้าเรากระโดดได้สูงเท่ากับหมัด เราจะกระโดดได้มากกว่าส่วนสูงของตัวเอง 150 เท่า เท่ากับ 22,500 เซนติเมตร หรือเท่ากับ 225 เมตร ถ้านำไปเปรียบเทียบกับความสูงของตึก 1 ชั้นสูง 3 เมตร เราก็จะกระโดดได้สูงเท่ากับตึก 75 ชั้นภายในการกระโดดครั้งเดียว ถ้าเทียบกับขนาดตัวของมันแล้ว เราต้องยกรางวัลที่ 1 ของการกระโดดสูงและกระโดดไกล ให้เจ้าหมัดอย่างไม่ต้องสงสัยเลย
เจ้าผึ้งจอมขยัน บินบินตอมดอกไม้ หาน้ำหวานมากมาย เพื่อใช้ไปทำรัง เจ้าผึ้งจอมขยัน ในตัวมีเหล็กใน เป็นอาวุธคู่ใจ ไว้เมื่อมันต้องบิน บินบินหาดอกไม้ในป่าเขาลำเนาไพร ทำรังผึ้งใหญ่ๆเอาไว้เก็บน้ำหวาน กลิ่นหอมหวานของน้ำผึ้งท เอาผึ้งน้ำลายไหล มามามาเก็บไป ไว้ไปทำรัง เจ้าผึ้งจอมขยัน บินบินตอมดอกไม้ หาน้ำหวานมากมาย เพื่อใช้ไปทำรัง เจ้าผึ้งจอมขยัน ในตัวมีเหล็กใน เป็นอาวุธคู่ใจ ไว้เมื่อมันต้องบิน บินบินหาดอกไม้ในป่าเขาลำเนาไพร ทำรังผึ้งใหญ่ๆเอาไว้เก็บน้ำหวาน กลิ่นหอมหวานของน้ำผึ้งทำเอาผึ้งน้ำลายไหล มามามาเก็บไป ไว้ไปทำรัง ดูสิมด มันตัวเล็กหนูหนูเด็กๆรู้จักกันไหม มดรีบมารีบไป มดฝูงใหญ่กำลังทำรัง ดูสิมด มันตัวเล็กหนูหนูเด็กๆรู้จักกันไหม มดร่วมแรงร่วมใจ มดฝูงใหญ่รีบไปทำรัง ดูสิมด มันตัวเล็กหนูหนูเด็กๆรู้จักกันไหม มดรีบมารีบไป มดฝูงใหญ่กำลังทำรัง ดูสิมด มันตัวเล็กหนูหนูเด็กๆรู้จักกันไหม มดร่วมแรงร่วมใจ มดฝูงใหญ่รีบไปทำรัง